Yeah, you're in my heart, girl. อ่ะฮะ ฉันลืม
กลับมาในช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นเวลาของหนุ่มแกงส้มที่ขออาสามาทำความดีกับกิจกรรม แกงส้มชวนรักโลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งได้ชวนเพื่อนๆเดอะสตาร์อย่างซอฟสมายฮัทและเฟรม มาร่วมแก๊งรักโลกด้วยเลยค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีผู้ที่ถูกคัดเลือกมากว่า เจ็ดสิบ คน ที่บอกรักโลกได้โดนใจแกงส้ม มาร่วมปลูกและแจกต้นกล้าเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับโลกของเราด้วย บรรยากาศจะเป็นยังไงทุกคนจะเต็มที่กันขนาดไหนกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ ตามไปดูเลยค่ะ
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไง
สวัสดีครับผมแกงส้มเดอะสตาร์นะครับวันนี้เนี่ยผมมีกิจกรรมพิเศษนะครับกิจกรรมแกงส้มชวนรักโลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกิจเป็นกิจกรรมที่ผมเนี่ยอยากจะร่วมกับแฟนคลับครับคือเชิญชวนเข้ามาแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยมันต้องพิเศษกว่านั้นครับคือผมให้คนเนี่ยส่งนะครับเกี่ยวกับเขาเรียกว่าวิธีการรักโลกในแบบของตัวเองเนี่ยส่งมาแล้วผมก็จะคัดเลือกมาทั้งหมด เจ็ดสิบ คนนะครับมาร่วมกิจกรรมนี้มาปลูกต้นไม้กันนะครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้ครับ ตอนนี้นะครับทั้ง เจ็ดสิบ คนที่ผมคัดเลือกมาเนี่ยก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีผมคนเดียวนะครับที่มาวันนี้มีเพื่อนๆผมอีก สี่ คนนะครับมาด้วยนะครับจะเป็นใครกันบ้างนะครับตามผมไปดูกันเลยดีกว่าไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับจากท่านผู้ใหญ่ของเขตอีกมากมายครับ เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่ด้านด้านบนเวทีด้วยครับ แล้วก็คณะผู้บริหารของเขตวัฒนานะครับ แล้วก็น้องๆเดอะสตาร์แปดทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ อ่าแนะนำตัวก่อนนะครับ
เฟรมค่ะ
ฮัทครับ
สมายเอ้ยสต็อปค่ะ
สต๊อกเอ้ยสมายค่ะ
เอาละครับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนแล้วก็รวมถึงแกงส้มนะครับ ซึ่งแกงส้มเนี่ยครับเขามีกิจกรรมของเขาคือกิจกรรมรักโลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่
แล้ววันนี้ก็จะมีกิจกรรมอื่นต่างๆอีกมากมายครับอย่างเช่นการปลูกต้นไม้
ใช่
ใช่แล้ว
ต้นไม้ก็คือเป็นการรักโลกรักโลกอย่างหนึ่ง
การเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกของเรานะคะ คือถ้าช่วยกันปลูกเยอะๆเยอะๆอืมควันน้องเอาสีเขียวไปทาสิคะ
พื้นที่สีดำเนาะ
สีหกเหรอน้อง
ไม่ใช่สี
อ๋อ
ขึ้นพี่
ควันขึ้นใช่ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ เราก็อยู่ในช่วงเอ่อของกลียุคนะคะอย่างที่จะอธิบายก็คือเป็นยุคที่แบบว่า
ใช่ครับ
กรีน
อาจจะแบบว่าเกิด
เอายุคกรีนยุคใช่ไหมคะต้องรักโลกเป็นกรีนยุค
แบบ ไม่ใช่กลียุค
กรีน
อ๋อ
ใช่ก็คือเหมือนแบบว่าเจอกับมลพิษเจอกับปัญหาแบบภัยธรรมชาติอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่ามันก็เกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ไม่รักโลกหรือไม่รักธรรมชาติใช่
ใช่ หลายๆอย่าง ตัวเราเกิดจากมนุษย์
คืออยากจะให้เริ่มจากที่ตัวเราก่อนนะคะถึงจะแบบว่าไปยัง สู่แบบดินแดนที่กว้างใหญ่ทั้งโลกใบนี้ได้
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ว่าให้พวกคุณเนี่ยรักโลกให้มากๆนะคะ ถ้าอยากให้โลกเนี่ยอยู่กับเรานานๆนะคะ รักโลกให้เท่ากับรักตัวเราค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากด้วยนะคะ
รักโลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอย่าลืม
เย้
ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจที่เหงาความคิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลรีบดูนาฬิกาจะได้เวลาจะเพื่อโทรหาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมาแค่อิ่มท้องถ้าให้ใจตอนคิดถึงเธอถึงมีวันไหนไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอว่า say hello ก็สบายใจ ขอแค่สักวินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเผื่อใจคนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งมองเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในที่มีเจ้าของก็คือเธอ Yeah. Oh, hey.
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ที่ทุกๆคนรวมตัวกันทำเพื่อโลกของเราค่ะ และถ้าเราดูแลโลกแล้วโลกก็จะดูแลเราค่ะ ส่วนคำถามร่วมสนุกในสัปดาห์นี้ถามว่าเร็วๆนี้แกงส้มเดอะสตาร์จะมีผลงานละครเรื่องอะไร ระหว่างทีหนึ่งบ่วงรัก หรือว่าทีสองแผนร้ายแผนรักค่ะ พิมพ์เฉพาะทีหนึ่งหรือทีสองแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ เพื่อลุ้นรับของที่ระลึกเป็นผ้ากันเปื้อนรักโลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมลายเซ็นจากแกงส้มเดอะสตาร์และเพื่อนๆไปเลยค่ะ
ที่เรามี อีกเกมหนึ่งให้เล่นนี่มาชิงนะครับผ้ากันเปื้อนของกิจกรรมนี้นะครับ โดยที่มีลายเซ็นของทุกคนที่วันนี้นี่พวกเราทั้งห้าคนครบเลยนะ
เย้
ถ้าอยากได้นะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมสนุกกันนะครับลุ้นรับ ผ้ากันเปื้อนผืนนี้ไปผูกไปใช้ไปเก็บไว้ได้เลยนะครับผมขอบคุณ
ความลายเซ็น
ที่สำคัญเนี่ย
มากอ่ะ
อ่ะอย่าเพิ่งขอบคุณที่สำคัญแกงส้มกำลังใส่อยู่นะ
ว่า
ใช่แล้ว
คะ อยากได้สัมผัสกลิ่นกายของแกงส้ม
กลิ่นกายของเขา
เออ
กลิ่นกายขอ
กลิ่นกาย
พอพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดูหึงหึงกัน ไม่เป็นไร อ่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ส่งมากันเยอะๆนะครับ แล้วคุณก็จะได้อันนี้ไปนะครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันโอกาสหน้าครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับผม
ย
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ และประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับคัดเลือกเพียงหนึ่งท่าน ในวันจันทร์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ ในรายการตามติดชีวิตดาวค่ะ และคุณผู้ชมก็สามารถติดตามข่าวสารของรายการตามติดชีวิตดาวได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ตามติดชีวิตดาวนะคะ แล้วกลับมาติดตามชมรายการตามติดชีวิตดาวได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาและออกอากาศซ้ำเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทางช่อง Act Channel ค่ะ